ไปทวีคูณเงินของคุณ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าเราเสร็จไปแล้วเหรอ ช่างเถอะจูไปกันนะ
ได้เลยฮะเลเสือกู้อ่ะอีกลูกอีกลูก
นี่ Let's go ยังกี้ตาใครยังกี้เสียงผมยังกี้เหรอ ไม่เหอะใช่ไหมใช่ปะวะ
ไม่
ไม่ยังกี้เลยใช่ไหมเท่ากับว่าใช่เพราะว่าส่งไม่
เออ <laughs> ไม่
มี1 2 3 4 5 6เห็นไหมเรายังนับถูกอยู่แสดงว่าเราไม่เมาเพราะถ้าเราเมาเราไม่ทำรับถูกเว้ย
มีหกเลยเหรอจ๋ากี่นาทีอ่ะเหมือนเดิมปะ
ใช่ 5 นาทีฮะ
คุณพระอ่ะโอเคมาอย่างรวดเร็วอันไหนดีฮะดำ
ใช่ สีดำดำขาวเหลือง
ดำขาวเหลืองฮะดำขาวเหลือง
แล้วก็ ฮะแล้วก็ฟ้าขาวดำ
ฟ้าขาวดำ
ไม่มีฮะ
ไม่มีสีแดงให้ตัดเส้นสองฮะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผิดโทษ
ประตู
เดี๋ยว โท
ยัง
ษดูผิดอันดูผิดอัน เส้นที่สี่แต่เส้นที่สี่
2 3 4ได้แล้ว
โอเคต่อฮะต่อ
ฮะมาเรามาที่สัญลักษณ์นะคะ มี X ที่ข้างล่างกันเหมือนงูนะคะ
สัญลักษณ์เหรอโอเคมาสัญลักษณ์ฮะ
ฮะฮะแล้วก็มีตัว O ที่ดรึดดี
ตัวโอตัวดึกดึกคืออะไรวะ
อ้าวไม่เข้าใจเหรอเหมือนตัวโนที่กลับหัวอยู่ตัวโน
ตัวโนกับหัวโนกับหัว
นานี้นูเนโนอ่ะ
โอเค
เอ้ยได้ใช่ไหม
ได้
แล้วก็ มีอ่ะ question mark ก็ได้วะกลับหัว
question mark กับหัว question โอเคได้ฮะเจอละ
ฮะแล้วก็มีครึ่งวงกลมที่มีจุดตรงกลางฮะ
ครึ่งวงกลมจุดตรงกลางงั้นเอาไอ้เดี๋ยวงง ครึ่งวงกลมจุดตรงกลาง
อะไรวงกลมนะ
ครึ่ง วงกลมก่อน
เอ้ยได้แล้วเขียวแล้วฮะต่อ
แล้วก็ ตัวโนฮะตัวโน
ตัวโน้นอ่ะเอ้ยได้เว้ยได้
แล้วก็ไปตัว X ตัว X
X เอ้ยได้เว้ย
แล้วก็ไปอันสุดท้ายฮะ
เอ้ยตัวมันเลยมาโอยกับตันทุกได้แล้ว
ยังกุดไงต่อฮะ
ใช่ แล้วก็มีตัวปุ่มเขียนว่าจุดชนวนเป็นสีน้ำเงินฮะ
ปุ่ มจุดทนวน
ชนวนฮะชนวนจริงๆอะ
ไหนตัวเองลองกดหน่อยตัวเองลองกดหน่อยฮะมีแถบไหมฮะ
ฮะ สีน้ำเงินขึ้นมาฮะ
ข้างหลังเป็นเลข4ฮะ
9 8 7 6 5 4ไม่ได้ฮะไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
ผมบอกที่สี่แล้วนะเอ๊ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหมฮะ
มาเดี๋ยวผมกดใหม่นะจุดชนวนสีน้ำเงินเดี๋ยวผมกดใหม่นะว่ามันมีแถบอะไรขึ้นเป็นคราวนี้เป็นแถบสีขาวฮะ
สีอะไรขึ้น สีขาวเหรอข้างหลังเป็นเลข1ฮะ
8 7 6 5 4 3 2 1